อ่าครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับอ่าวันนี้ผมจะมาถอนเหรียญ อ่าจาก Bitkub นะครับจากกระเป๋าเงินของเรา ที่เราได้ทำการขุดจากเว็บต่างๆมานะครับแล้วก็มาเก็บในกระเป๋า Bitkub ของเรานะครับวันนี้ อ่าผมจะมาขายเหรียญนะครับให้แปลงเป็นเงินไทยนะครับแปลงเป็นเงินไทยนี้นะครับผมจะขายเหรียญ L เอ้ย อี ที เอช นะครับผม ผมจะขายเหรียญตัวนี้เพื่อแปลงเป็นเงินไทยเพื่อถอนเข้าธนาคารนะครับผมอ่าอย่างแรกนะครับเพื่อนๆสมัครกระเป๋า Bitkub มาแล้วเนาะ ก็ให้ใส่บัญชีธนาคารอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมใส่ผูกบัญชีธนาคารเรานะครับผมจากนั้นเราก็ขุดตามเว็บต่างๆอะไรนะครับที่เราลงทุนแล้วก็เอามาเก็บไว้ในกระเป๋าของเรานะครับผม จากนั้น ผมจะมาขายเหรียญนะครับผมผมจะขายเหรียญตัวนี้นะครับก็ให้มาที่ตรงนี้ครับผมที่เป็นรูปกราฟิกนะครับ อ่ามาที่ เราจะขายเหรียญตัวนี้นะครับผมอ่าโอเคกดเข้าไปนะครับ อ่ามาเราจะขายเหรียญนะครับดูราคาเหรียญก็อยู่ตรงนี้นะครับผมเนี่ย ราคาเหรียญอันนี้จะซื้อนะครับเวลาซื้อฝั่งสีแดงนะครับผมจะขายที่ อ่า หนึ่งจุดเก้า เนี่ยเท่ากับ สี่พัน เอ้ย เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับผมก็จะขายเลยอันนี้เงินของเรานะครับที่เรามี ผมก็จะกรอกไปหมดเลยนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง สามห้า เก้าเก้าเก้า เจ็ดเก้า นะครับผมจะขายหมดเลย เราจะได้เงินไทยมาเป็น อ่านี่นะครับ หนึ่งพันเก้า บาทนะครับผม เราก็ทำการขายเลยครับผม โอเคนะครับ
เย่
โอเคนะครับเราทำการขายเรียบร้อยนะครับ เรามาดูที่กระเป๋าครับ จะได้จะเห็นได้ว่าเงินเข้ามาที่กระเป๋าไทยเรียบร้อยนะครับผมนี่นะครับผมเป็นเงินไทยนะครับจากนั้นผมจะทำการถอนนะครับ ผมจะทำการถอนนะครับ ผมจะถอนไปอ่า มันจะมีเศษยี่สิบบาทนี่หว่าเดี๋ยวผมจะขายเหรียญอะไรอีกเนาะ อ่าเดี๋ยวผมจะขายเหรียญด็อกคอยด้วยแล้วกันนะครับ อ่า เพื่อเพราะว่าเราถอนเนี่ยมันจะหักยี่สิบบาทนะครับผม อ่าผมก็มาที่เดิมครับ ไปหาเหรียญด็อกคอยนะครับ อ่านะครับผมจะขายตามนี้เลย ผมจะขายทั้งหมด อ่า เจ็ดร้อยก็พอนะครับเก็บไว้ทำทุนอีกอีกหน่อยนะ ขายห้าร้อยพอ อ่ะโอเคครับผมผมก็จะขายเลย โอเค ขายเรียบร้อยนะครับ กลับมาดูที่กระเป๋าเงินเรานะครับ อ่า จะเห็นได้ว่าเงินไทยมี หนึ่งพันสี่สิบเก้า บาทนะครับ ผมก็จะถอนเลยครับ อันนี้ผมผูกกับธนาคารไว้เรียบร้อยนะครับผม ผมจะถอน หนึ่งพัน นะครับ อ่า หนึ่งพันยี่สิบ พอมีค่าธรรมเนียม ยี่สิบ บาทนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราทำการถอนเลยนะครับ อันนี้จะเป็นรหัสนะครับ อ่า ทู เอฟ เอ นะครับ ก็ รหัสตัวนี้นี่เองนะครับ ที่เราได้ทำการผูกกับ Bitkub ของเรานะครับ โอเค สี่สามสามศูนย์เก้าศูนย์ ผมจะถอนเลยครับผม อ่ะ รหัสผิด เดี๋ยวกลับไปดูใหม่นะครับ เก้าเจ็ดห้าสามเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดห้าสามอะไรนะ เก้าเจ็ดห้าสามเจ็ดศูนย์ โอเค ถอนกันเลยครับ อ่า ทำการถอนเรียบร้อยนะครับผม การถอนเงินสูงสุดนะครับ อ่า ใช้เวลานะครับ อ่า ของผมจะเป็นแท็บที่สองนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เออ อันแรกนะครับ รอประมาณสองชั่วโมงนะครับ เงินจะเข้า อ่า นี่ครับ ไลน์เข้ามาเลยนะครับ ว่าคุณได้ทำการถอนนะครับผม โอเค รีเฟรช อ่า ผมจะเหลืออยู่ที่ สามร้อยหกสิบห้า บาทนะครับ อ่า เงินเข้าบัญชีเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ อ่า เข้าเร็วมากเลยครับผม เงินเข้าที่เรียบร้อยนะ อ่า นี่นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ โอเคนะครับผม สำหรับคนที่ อ่า ยังไม่มีเงินนะครับ สำหรับคนที่อยากจะ อืม ซื้อเหรียญนะครับ เพื่อเอาไปลงทุนนะครับ เช่นเหรียญไลท์คอยนะครับ อ่า เราก็ทำการมาที่ตรงนี้เหมือนเดิมครับ จะฝากเหรียญตอนแรกเราฝาก เราฝากเงินไทยเข้ามาก่อนนะครับ อ่า ฝากเงินไทยเข้ามาก่อนนี่ครับ กดมาที่เงินไทยแล้วใส่ยอดที่เราต้องการจะฝากนะครับ ฝากเข้ามาเสร็จนะครับ ให้เรามา เช่นเราจะซื้อเหรียญ แอล ที ซี นะครับ ให้เรามาตรงนี้นะครับ อ่า ผมก็จะหาเหรียญ แอล ที ซี นะครับ นี่ครับ ซื้อ ซื้อในราคา นี่ครับ ราคาซื้อนะครับผม ราคาซื้อจากนั้นเราก็กรอกยอดเงินครับผม เช่นผมมี ยี่สิบเก้า บาทนะครับ ผมก็จะได้ เหรียญ แอล ที ซี อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับผม อ่า จะได้เหรียญอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็ทำการซื้อได้เลยนะครับผม โอเคครับผม ไม่เข้าใจตรงไหนก็ทิ้งคำถามไว้นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับผม